โอ้กับกันด้วยนะครับ อ้าวนี่ โดคลามาสนะครับ Thank you ครับ Thank you ไม่ใช่พอพอพอ สวัสดีคนทั้งศูนย์คนด้วยนะครับ มันบั๊กเฉยๆนะ เป็นไรเนี่ยอยู่ในวิดีโอนี่ไง ต้องมีคนดูหนึ่งคนไหม มาลอยแบบนี้ หนึ่งคน ครับผม แชทมีไหม ไปเลย หัวใจจะวายตาย ใจเย็นใจเย็น ครับผม นี่ไง ด้วย มานี่ ยัง เออได้ยินเสียงเออ พี่เองไม่กล้า ไก่น้อย ไม่ใช่ละ ดูกี่คน ไปแล้ว ช่วยมากด subscribe กันด้วย กระเพง ตา ชุบ สเกลิตันน้อย ระเบิดสิ ครับผม สบาย เอองงงแป๊บ ทำอะไร เล่นเกมแล้ว เดี๋ยวดูนี่ บอบอไม่เอาหรอก
เอาไหมหนมขาไก่
ไม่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 
ตีมของของยายเอาคืนทั่ว
ฮะ
เอาหมผ่าคุณหนูยาย
เอาละ ใครอยากเข้ามาเข้าเลย ลูกคุณดูออกไปแล้ว ก็เลยจะสวัสดีเลย สวัสดีคุณดูทั้ง สองคนด้วยนะครับผม เอาละครับผม ยัง ประตู ฮะอย่านะ เคครับ ดูไปแล้วอะ ฮัลโหล ฮัลโหล เอาอย่าลืมด้วย มา เกมกับผม โอเค แป๊บ แป๊บ อ่ะ ซิมไบโนอยู่ไหน ไปไปไป ข้าง ตัว ตัวขับอยู่นี่ ได้มามา ไปเลย
ไปกดไปไปไปกดไปอะ ที่เครือเครือยังจะตัดมา เข้าไปก็จะเห็นทุกสองหน่วย ช่วยกันดูเว้ย ไปดู ไปสั่งแม่ไว้ว่าเครือท่านจักก็บอกแล้ว ว่ายัง
ใครเข้ามาอย่าลืม subscribe
ซุกสองลูก กินถั่วไหม
วันดีแค่นี้แค่นี้ก็พร้อม
นมนี่ ก็มีนะนม มี